อันนี้อะ มันตาติดจังอะ เบิดจ้อย
โอ้ มันเป็นหยังยายเว้ย บ่ไว้ติดแต่เสีย
เอา ยายติดหยัง
เอารถมาสองวัน
มันติดจนได้นะ เบิ่งด้วย มันเป็นปลาหยัง ปลาหรือแม่นหยัง ไปละ ไปละ ปลากระดีดิ เออ
กินแต่เหยื่อใหญ่ไว้เบิด
ปันเอาเหยื่อไปอ่อยซื่อๆ เนาะ บ่ติดเบ็ดอ่ะ เบิดอ่ะ เอ๊ะ ปลาหยังฮะ เออ <laughs> กินอาหารจนได้ เอา หลุด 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 หลุด
ปลาสร้อย
ปลาสร้อย
กินซะแล้ว
เอ๊ะ กินแล้วเลิกอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> โดนซะนี่
ไปได้ก็
แต่ว่าอีตอดอีบ่ ตัวเดียวกันบ่ ในตัวเดียวกันน่ะเนาะ เออ บ่แม่นนะ คนละตัว มันเบิดอ่ะ อันนี้ มันกินแต่อันนี้ก็เดี๋ยวเนาะ คันเดียวเนี่ย กินเบิด กินเบิดอยู่นะ หักบ่ติด มันไปติดคันนั้นน่ะ บ่ เอ๊ะ มันเป็นปลาอย่างนั้น ปลาสร้อยเนี่ยเนาะ แต่มันกินสลัดได้ เออ จม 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 ติก ติก ติกจนรู้ทางป่าแล้วบ่ เฮ็ดหยังมาครับเนี่ย
เลยบ่งามนาเนี่ย
โอ้
เป็นปลาหยัง
ปลาสร้อย
โอ้ย
ปลาสร้อย ปลาจก
ทำนี่นะ โอ้ย งามดีกว่าเนาะ
เอ้ย เบิดอ่ะ
บีไปปลากันนะ
อันเนี้ยบ่เบิดละติอันนั้นน่ะ
ยายนี่เพิ่นกะติกเลย
ยายเพิ่นรอช่วงบ่าย
<laughs>
ไปหยังมาจ้ะ
ไปเบิ่งนาจ้ะ เบิ่งน้ำ ไปเบิ่งข้าว บ่ได้ไปมาเห็นจักเทื่อ
มาคนตาบ่เงยหน้าจักเทื่อเวลา
ตั้งแต่วานไว้บ่ได้มาเห็นนาจักเทื่อ ยายมาแต่เช้าเพิ่นเจอมาช่วย
เออ สวยเด้อ บ่มีหญ้ามีคาดอกว่า
มีคือกันหั่นล่ะ
โอ้ย นาหั่นก็คือกัน บอกเขาไปซีดให้เด้ เขาก็บ่ไป
มีทุกบ่อนนะ หญ้าเข้าน่ะ
หญ้าเข้าหลายหญ้า
มันบ่คือแต่กี้ แต่กี้ดำเอาแล้วก็เข้า เช้าเช้ามันเหยียบขี้ดิน
บางคนนี่หว่านหญ้า <laughs> หญ้าครึ่งหนึ่ง เข้าครึ่งหนึ่ง
กี้ดำเอากันว่าเตี้ยหญ้าเอา
ฟังไปดำแต่นาบ่ได้มาเห็นจักเทื่อ
ไปดำได้ละแถว
ดำแถวบ้านติ้วว่ายาย นาเหมาเพิ่น
มาทุกมื้อสิเนี่ย
โอ้ย มื้อใดบ่ได้ไปก็ยาย
เอ๊ะ แต่ทางนั้นเพิ่นดำกันหลายเนาะ ทางบ้านติ้วอะ
แม่น ดำกันหลาย
ดำกันหลายจังอะ
เหมา
ดำนาเหมา
ดำนาเป็นไร่
เป็นไร่
ผมก็ไปเห็น โอ้ มีแต่นาดำเด้เนี่ยวะ
เพิ่นว่า อันเพิ่นว่าเพิ่นหว่านแล้วเพิ่น
บ่ได้ข้าวกิน
เพิ่นทานยากว่าซั่น
เนอะ เพิ่นว่าบ่ค่อยได้ข้าวกินว่าซั่น
เพิ่น
เพิ่นว่านะ
บ่ไหว เพิ่นว่าดำเอาดีกว่าว่าซั่น
อีกหน่อยก็สิบ่กลับมาดำคือเก่าติ
เขาดีเขาเด้งหลาย
เขาดีเขาเด้งเพิ่นก็หันมาดำกันเด้
หั่นน่ะ
ลมมันพัดนะ ถอยเบ็ดมันก็เลยบ่รู้ว่าปลากินบ่กินเนี่ย
ทอดทอดนะ
บ่ โอ้
โอ้ย นี่แหละปลาสร้อยนะ
เออ
เออ นี่ปลาขาวบ่
เออ ขาวน้อย มันไหวหยังก่อ
ปลาขาวน้อยตัวนี้ ปลาขาวตัวนี้
บ่
บ่แล้ว บ่ซื้อให้เบ็ดนะ ซื้อมาให้มันดูเป็นร้อย ไม่ได้ปลาจากตัว
โอ้ย มันก็ขี่ได้ขี่บ่ได้อย่างนั้นนะ
ต้องคนมาเฝ้าบ้านที่เบ็ดนะ
บ่ออกจากบ้านอีกเสียที
บ่
คนบ่เคยไปหา
โอ้ คนหา มักหา อยู่บ่ได้แท้
มันแท้ๆ มันแล้วเนาะ
โอ้ อยู่บ้านบ่ได้แล้ว ไปอยู่หั่นน่ะ อย่างนาผมน่ะ โอ้ มาจากงานนี่อยู่บ่ได้ละ ออกท่งออกนาหาบ่อนยกยอ บ่อนหาปลาเพิ่นน่ะ โอ้
นี่เอาไปเฮ็ดปลาร้าหรือไปขายเนี่ย
โอ้ ก็เอาไปกินนี่นะ
นี่ หรือว่าปลาร้า
เฮ็ดก็เฮ็ด
มาละ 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 ยายมาละ แสดงว่ามาอยู่กันเป็นฝูงเนี่ย
ว่า หมู่คำบวยคำเบี้ย
มีแต่ปลาสร้อยมานี่
ขายทุกมื้อ
นี่ไหน
ว่าโดนคำสานะ
เนาะจี
เออ โอ้ ยายต่างได้หลาย
โอ้ เพิ่นบ่เต็มอันถังแล้วตินะ
ไปเบิ่ง
กิน
คันมันบ่หลุดอันนี้อย่างเงี้ยนั่นคือที่คัก
มีอีก มีอีก เพราะว่าปลาพวกนี้มันอยู่กันเป็นฝูง ถ้าติกขึ้นมาแล้วมันบ่หลุดไปอะ มันก็อยู่จั่งซั้นน่ะ คันถ้ามันหลุดไปปุ๊บ มีเบิด ปลาพวกเนี้ย
ไปตักนครสวรรค์บ่คักติ
โอ้ย คักเนาะ ไปพุ้น
ไปติดที่โลกบ่ยาย
ผู้ใดที่ลงทุนไป
โอ้ สิไปส่ง
โอ้ ไปพิษโลก ไปทางภาคอีสานบ่ดีกว่าติ
โอ้ อันนี้ทางผ่าน ไปหาลูกไปไหนไปข้างทางแล้ว
ทางภาคอีสานนี่ โอ้ย หว่านแหแต่ละเทื่อเนี่ย โธ่ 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 หว่านแหเอาขึ้นบ่ไหวน่ะ
เออ เขาลง
โทรศัพท์นะ
โอ้โธ่
มันปั่นนครสวรรค์กับพิโลกที่สนะว่าล่ะอย่างเงี้ย
มันยิ่งกว่าเลยอัน
เจ้าก็บ่เอาหั่นออกเด้นะ
ทางพุ้นน่ะ
อยู่ไหมนะ บ่แม่นเรา มันเป็นหอยมีบะพืชนะ หอยนี่เนาะ
มันเกาะตายอยู่
เอ๊ะ ยายนี่หมั่นกล้องแท้ ถ่ายเราเทื่อใดก็ถืกทุกเทื่อแม่ ไปได้ก็ได้ ไปถ่ายคนอื่นบ่ใส่ติดก่อ แท้เนี่ย
ไปเลยครับยาย
เออ
มักกล้องว่ะ
คือซีเมนต์
ต่อสายไปชาร์จแบตไว้ที่ประจำตี
ต้องนิ่งๆ ต้องเพียรเอา บ่เพียรบ่ได้ละ ติกเบ็ดอะ
อยู่บ้านนา
บ้านไหนก็ อยู่บ้านนาติ
เดี๋ยวเฮ้ย ก็คำถามเลยเนาะ เขาถามชื่อ บัดนี้บ่ได้ละ ซื้อบ่เลย กูบ่ได้จักโทรซะ มาอีกนี่ มาได้อันไหนได้สั่งแล้ว
ลงไปใต้สิมีอีกบ่
จักแถวน้ำดุกแล้ว
น้ำดุกอะเนาะ มาทางนั้นน่ะ
แล้วไปพ้อเขาจะเที่ยวบ่ล่ะ
พ้อ มื้อนั้นไปก็พ้อ
มาหลายอยู่บ่ล่ะ เขามาทางพวก
เพิ่นบอกหน้าน้ำให้ไปหยัง ไปเบิ่งเขายกยอ เขาได้ดีกันจังวะก็
ทางใด
เอ๊ะ ทาง
ปากห้วยขอนแก่น
ปากห้วยขอนแก่นหรือทางใด อัน
อียอใหญ่หลาย
เอ๊ะ เพิ่นว่าทางใดมันเนี่ย ไปทางปากดุกนี่เหรอ
อ๋อ ไปทางบ้านวังกระทะ
แม่นติ มันบ่ถึงพุ้นนะ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเขาได้ปลากันหลายกันจังวะก็ หน้าน้ำหลากอะ เดี๋ยวต้องไปถามใหม่ก่อนนะ เอา มาทีนี้ถ่ายยายพี่ดอก